อาจารย์ครับ
ครับ
ในเว็บไซต์ของเราตอนนี้ มี ทางบ้านเขาถามมา อยากจะรู้ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับการออกรถ
ครับ
คราวนี้เขาก็ส่ง วันเดือนปีเกิดมา แล้วผมก็ถามเวลาเกิดเข้าไปเขาก็ตอบมาอีกทีหนึ่งแล้วผม ให้ วันเดือนปีเกิดอาจารย์เลยนะครับ
ครับแต่ผมต้อง
มา
ต้องคำนวณหน่อยต้องต้องตั้งนอนขึ้นมาก่อน
ครับ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ได้
สองห้าสองเก้า เขาก็ถามบอกว่า ไปดูรถไว้ค่ะ อยากรู้สีที่ถูกโฉลก และวันรับรถค่ะ แล้วก็บอกเวลาเกิด สิบแปดจุดสามศูนย์ อ้อถามเพิ่มเติมมาอีกด้วย
อ๋อ
ขอถามเรื่องดวงนะคะ เกี่ยวกับการงานและเนื้อคู่ค่ะ ว่าหนูจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่
อีกอีกคนหนึ่งใช่ไหม
อ่ะคนเดียวกัน
หรือหรือคนคนเมื่อกี้
อ่า
อ๋อ
ครั้งแรกเขาถามเรื่องแค่ออกรถ แต่พอ
อ๋อ
ถามเวลาเกิดเข้าไป เขาก็เลยถามเพิ่มมาเลย
อ๋อ
เออไม่รู้อาจารย์จะพอมีเวลาตอบได้เพิ่มเติมไหม
ถามว่าอะไรถามว่าเมื่อเมื่อไหร่จะมีเนื้อคู่หรืออะไร
เอ่อ เรื่องการงานจะก้าวหน้าไหม
เออการงานกับกับเนื้อคู่ใช่ไหม
เอ่อ ต่อไปจะก้าวหน้าเพิ่มอีกไหม
อ๋อ
เอ่อ
กับกับเนื้อคู่
แล้วก็เนื้อคู่
อ๋อ
ว่าจะมีเมื่อไหร่
ได้
งั้นอาจารย์ก็ตั้งดวงดู
ได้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 
อืม
อ่าก่อนถึงงาน
อ่า
เอ่อ
เมื่อกี้
ตัวนี้มันยังเป็นรองสาวสาวอยู่
สาวๆอ่า
สาวสาวอยู่ อายุยี่สิบแปดปีเอง แต่ตอนนี้กำลังจะ ตั้งแต่สองปีก่อน มีความคิดเลยเพราะ ตั้งแต่ตอนนี้เขายี่สิบแปดตอนนี้เขายี่สิบหก ทำชีวิต เป็นตัวกะเรียกว่าเรียกว่าชิกสวด
ชิสวะ
รองผู้หญิงก็คือชิกสวดคือคือคือเรื่องแฟนเพราะนั้นสองปีนี้แรงอ่า เพราะว่าปีหน้า ปีหน้าก็เป็นปีเป็นปีกะโง่ปีมา ก็กะวันนี้ก็ก็เรียกว่ากวกวแท้มาอีกทีหนึ่ง มันจะปีหน้าปีหน้าแรงวิ่งยิ่งแรง อ่า
ก็มีสิทธิ์แล้วนะ
นี่สิอ่า
อืม
ตัวนี้รวมเป็นธาตุดิน อ่าแต่ธาตุทองเยอะ อ่าทองมีสามตัวเรียกว่าเซียวกัวเซียวกัวเยอะ เพราะฉะนั้นก็คือธาตุที่สำคัญก็คือตัวเอ่อ หนึ่งฝ่ายเรียกว่าอิน นี่ตำราโบราณเรียกว่าเซียวกัวป่วยอิน คนนี้จะเรียนเก่ง เรียนเก่งมาก
โอ้แล้วเรื่องงานปีหน้านี่
สมมติว่า เอ่อปีหน้าเรื่องงานก็ยิ่งดี เพราะปีหน้าคือคือคือโง่คือคือ
อืม
คืออินอินว่าห้ากับถังปีสาห้ากับถังปี เอ่อตำแหน่ง เริ่มตำแหน่งแล้วก็มีแฟนอีกอ่า
อ๋อ
ถามว่าโลกต้องใช้สีไหนผมเสนอใช้สีแดง เพราะดวงนี้ธาตุสำคัญก็คือ
อ๋อ
ธาตุไฟธาตุไฟก็คือสีแดง
สีแดง
อ่า หรือสีเอ่อ สีครีมก็เป็นธาตุดิน
สีครีมธาตุดิน
อ๋อสิ่งสิ่งที่เป็นธาตุดินธาตุไหนสีสีไหนดี มันก็ช่วย ช่วยพูดหน่อย
อ๋อ สีเทาๆได้เอ่อแต่สีดำห้าม
อ่ะสีเทาได้ ได้ แต่สีดำห้ามเพราะสีดำคือธาตุธาตุน้ำพลิกข้างธาตุไฟไม่ได้
เป็นน้ำ เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าเกิดไปออกรถสีอื่นแล้ว
อ่า
รู้ว่าไม่ถูกโฉลกเอาสติกเกอร์แปะได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องต้องสีง่ายๆฮะ
<laughs> ต้องเอาสีตัวรถจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่
เออเอ๊ะแถมแถมเข้าไปหน่อยหนึ่ง
นะครับ
อ่าถ้าอย่างนี้ใส่เสื้อผ้าเนี่ยเขาควรจะเน้นสีอะไรดี
ใส่เสื้อผ้าก็ใส่สีแดง
สีแดงดีกว่านะ
สีแดง
อ่าสีชมพูได้ไหม
สีแดงสีชมพูสีส้ม
สีส้ม
อ่าหรือสีเอ่อ สีเหลืองสีครีมได้หมด
เออสีเหลืองนะ
อ่า
เออ
ถามว่าเอาวังไหนผมเสนอเขา เอ่อเป็น เดินเป็ดวันที่หนึ่ง เรื่องกี่ไห่ยิก อ่า
อืม
ในวันนั้นมีเชียงเวทได้ค่ะ
จังหวัดเต็กฮะ
อ่า แล้วก็เป็นกุยนางของเขาอ๋อกุยนางก็คือเขาเป็นปีเตี้ย
อ๋อ
เอ่อกุยนางดู ดูหายกับอิ่ว
หายกับอิ่ว
วันนี้เป็นวังหมูก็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 กุยนางของเขาอ่าแล้ววังหายก็ห้าห้ากับ
อืม
เอ่อถังปีเขาหลักห้าเขา อ่าเพราะนั้นแนะนำว่า
อืม
ใช้วังออกลก เดินเป็ดวังที่หนึ่ง
อืม
อ่า
นี่ถ้าเกิดว่า
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
อ่า
ถ้าออกแล้ว ถ้าเกิดว่าทั้งสามอย่างได้มาเลยได้มีทั้งแฟนอ่าออกรถก็ดีการงานก็ดี
ตั้งแต่การงานก็ดี อ่า ใช่
อย่างนี้เราให้เขามาเลี้ยงอาจารย์สักมือหนึ่ง
แล้ว อ๋อไม่เป็นไรขอให้ได้ของดี
ไม่เป็นไรนะ อ่าครับก็ขอให้เจ้าของดวงคนนี้ได้โชคดีนะครับ โชคสามชั้นมาถึงท่านแล้วขอให้ท่านเอาไปปฏิบัติได้เลย